สวัสดีครับทุกทุกท่านทุกทุกคนวันนี้ลุงจ๊าบจะไปแอลแม่ฮ่องสอนเนาะครับตอนนี้ลุงจ๊าบก็เริ่มต้นจาก อำเภอแม่แตงนะครับ ครับตรงนี้ก็จะไปปายเนาะแฮม เก้าสิบสี่กิโลครับ แฮมเก้าสิบสี่กิโลนะครับ ไปปายเนาะ ครับเดี๋ยวเราไปปะกันที่ปายนะครับ ครับตอนนี้ลุงจ๊าบก็มาถึงตีปายแล้วครับก่อนจะถึงปายก็จะมาเจอใส่สะพานประวัติศาสตร์ท่าปายนะครับอยู่ตรงนี้เนาะครับ ก่อนจะก่อนจะถึงเข้า ในเมืองปายนะครับ ครับเดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะไปถ่ายบรรยากาศทาง ด้านในของสะพานนะครับว่าเป็นจะใดเนาะ สะพานประวัติศาสตร์ท่าปายนะครับ ตามที่ลุงจ๊าบอ่านประวัติมาก็เป็นสะพาน ประวัติศาสตร์ครับที่สร้างในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เป็นว่าสมัยก่อนนี่เป็นสะพานไม้ครับแต่ มันไหม้ไปแล้วครับมันโดนเผาเนาะเราก็เลยสร้างสะพานเหล็กได้ขึ้นมาครับ เป็นสะพานตีข้ามแม่น้ำปายนะครับนี่ ครับตอนนี้ลุงจ๊าบก็มาอยู่ตั้ง ตั้งกลางสะพานนะครับ ครับนี่เป็นแม่น้ำปายนะครับ ครับทางด้านซ้ายมือของลุงจ๊าบนี่ก็เป็นเป็นสะพานนะครับสะพานตี ถนนตีรถเดินนะครับ อันนี้สะพานเล็กนี่เปิดก็จะฮื้อไว้คนมาแอวนะครับมาถ่ายรูปถ่ายหยังนะครับ ครับแล้วลุงจ๊าบก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ว่าตรงสุดหัวสะพานพูดจะเป็นจะได้นะครับ ที่ลุงจ๊าบมานี่ก็ กลางเดือนนะครับ กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับลุงจ๊าบก็ได้เดินมาจุด ของหัวสะพานนี่แหละครับ สะพานประวัติศาสตร์นะครับ ตอนนี้เปิดก็จะมีขายของฝากนะครับ ขายของฝากขายเสื้อผ้านะครับ ไปตรงนี้ก็จะไปเข้าไปในเมืองปายนะครับ ไปนี่ก็ จะไปเชียงใหม่นะครับไปพด แม่มาลัยนะครับแม่แตงนะครับ ครับเดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะไปต่อเนาะจะไปเข้าไปแอว ในเมืองปายนะครับว่าทางในเมืองปายนะมีอย่างพองนะครับแล้วลุงจ๊าบก็จะสดเข้าไปพวกครับ ไปปางมาผ้านะครับ เข้าไปใน เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็จะสดไปแอว ดอกบดพอดอกบดตองนะครับ ที่ขุนยวมเนาะ ครับเดี๋ยวลุงเอาไปปะกันสักหน้าเนาะ ครับถ้าเราลุกจาก สะพานประวัติศาสตร์มาแล้วก็ถ้าเราจะไปแอลตี กองกองแลนนะครับ แกรนด์แคนยอนนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายครับ ก็จะมีป้ายบอกอยู่ตรงนี้นะครับ กองแลน ปายแคนยอนนะครับ ครับตรงนี้ก็อยู่บริเวณด้านหน้านะครับที่จะขึ้นไป ปายแคนยอนนะครับ หรือว่า กองแลนนะครับ ครับทางตรงนี้ก็จะขึ้นไปนะครับ ครับ ไปลุงจ๊าบก็จะเดินขึ้นไปเนาะ หัวทางบนนั้นปิดจะได้นะครับ ปายแคนยอนนะครับ หรือห้องทำชื่อว่ากองแลนนะครับ ทางที่เข้ามาป้ายก็บ่บ่ค่อยชัดสักใดนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาก็ เปิด จี พี เอส นะครับ จะง่ายที่สุดครับ ถ้าลุกจากสะพานประวัติศาสตร์มาก็จะประมาณ กิโลกว่าๆครับ ทางขึ้นนี่ก็จะชันนิดหน่อยครับแต่ก็ บ่ถึงว่ากับจิ้งนักนะครับ ชันนิดหน่อยนะครับ นี่ครับนี่คือทางขึ้นนะครับ ครับลุงจ๊าบก็เดินขึ้นมาสักพักหนึ่งครับ รู้สึกว่าหอบเนาะ <laughs> ครับใกล้จะถึงละ ครับพออยู่บนนี่ก็ยังได้ยินเสียงรถอยู่นะครับรถทางด้านล่างเนาะ มันก็บักไกลจากถนนนะครับ แต่ตีเขาเตียวขึ้นมาเนี่ย มันก็จะชันหน่อยครับ ก็ประมาณห้าร้อยเมตรครับ จากชันๆนี่นะ ครับใกล้ถึงละ เอาละครับ ปายแคนยอนนี่ หรือว่ากองแลนเนี่ยครับ ที่ลุงจ๊าบก็ว่ามันมันจะอยู่ขวามือบ่ใจครับอยู่ทางซ้ายมือครับ ถ้าลุกจาก จากเชียงใหม่มาเนาะ ถ้าเราลุกจาก สะพานประวัติศาสตร์มาครับ นะครับคงเป็นจุดชมวิวนะครับ นี่ครับกองแลนครับ นี่ครับ เมื่อกี้ถามฝรั่ง ว่า เป็นได้ว่าตั้งแคบนะฮะ เอาแคบแต่หัว เอา นี่ครับ เฮ้ย เอา ครับจะไปรับตาเตียวนะครับมันได้นะครับ มันกรีดมันแคบนะครับ ดูเฮ้ยดูพอรู้ เอา ขาลูกจับสั่นครับตู้ เฮ้ย ครับลูกจับเป็นคนกลัวความสูงเนาะ ครับ ครับคุณก็เป็นวิวภูเขานะครับ เออ คือตั้งนี้อย่างเป็นล็อกออกแอคอีนี่ เฮ้ย เออ โอ้ไปมันได้ละคุณ ได้วะฮะเดี๋ยวลุงจับพอเหลี่ยมพอลายก่อนเนาะ ถ้าลงได้ก็ลงถ้าลงได้ก็บ่ลงครับ ครับเดี๋ยวลุงจับเดี๋ยวก็จะลองลงไปนะครับ ไปตั้งกรีดกรีดนี่นะครับ อ้ยา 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 โอ้ตังนี้มันแคบขนาด อ้ยา อ้ย เฮ้ย แข่งมะขามนี่จะอะไรนี่ <laughs> อ้ย ปายแคนยอน ดู ทางลงมันรู้ ครับลูกจับ มันจะตางขึ้นไปนี่กลับไปทางนี้ลุงจับจะไปทางซ้ายก่อนนะครับ ปายแคนยอน เฮ้ย โอ้ อ๋อเลาะไปทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวเนอ ครับ ขึ้นไปเนาะ ครับท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงรถอยู่ครับรถทางด้านล่างเนาะ วู้วู้ มันเงียบนะครับ เลยได้ยินทีเนาะ โอ้ยโอ้ย นี่น้องจับขึ้นมาแล้ว เฮ้ยหน้าผา เฮ้ย อายา เฮ้ย ครับ นี่ครับ นี่ นี่ก็เป็นห้องน้ำไหลครับ น้ำคงไหลเสาะลงมาเนาะ ครับแต่เมินๆไปก็สภาพคงจะจะบ่เหมือนจี้อี้แหละครับ คงเปลี่ยนไปเนาะ ที่ลุงจ๊าบมานี่ก็ กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เอาละลุงจ๊าบขึ้นมาละ เอาขึ้นมาได้งามไหม วิวทางบนนี่งามเฮ้ย เต้าโอ้ งามงามงาม ครับ ครับ เลือกยิวยิวฮะ เลิศตกที่ตายเลยนะ ลุงจ๊าบก็ได้เดินย้อนกลับมานะครับ จะไปพอแถมตางหนึ่ง จ๊าบก็จะเดินเลาะนี่ไปนะครับ โอ้ ตกเหตุการณ์นี้ เดินเลาะไปได้ก่อนนี่ เอ้ย ขอเหลี่ยมขอลายก่อน เอ้ย เอ้ย นี่ครับ ปายแคนยอนโอ้โหเลิศเลยกันนี่ หมื่นจ้ะ ช่วย ไปเยย ไปเยย ครับถ้าฝนตกนี่มา บ่ควรขึ้นมานะครับกลัวมันเพลิดเนาะกลัวกลัวมันลื่นนะครับกลัวมันลื่นเนาะ คนเมืองก็ห้องเพลิดนะครับ คนไทยห้องว่าลื่นนะอะไรทำไมนะ ลื่นลื่นล้มเนี่ย ครับ เอาละครับปะโตว้าว โอ้ อายา อายา โอ้ บะหิน กิ่งลง หน้าผากะลักกะลักกะลัก เนี่ยครับ เพราะมันไปได้หลายทางครับไปนักครับ ซอกๆแซกๆเข้าตำมูนะครับ แต่คงก็โค้งเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ เนี่ยครับ ปายแคนยอนครับ กองแลนครับ ครับเดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะไปเรื่อยๆแวะเอวเรื่อยๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปปะกันจากหน้าเนาะ ครับก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับ อุ้ย กองเกียรติ อายา อายา อุ้ย ครับหลังจากที่ลุงจ๊าบไปปายแคนยอนมาลุงจ๊าบก็มาแวะ จิบกาแฟนะครับมาซื้อกาแฟอยู่ที่เนี่ยครับที่เลิฟสตอรี่เนี่ยครับ เป็นร้านกาแฟนะร้านกาแฟข้างทางนะครับ นะครับ ครับ เลิฟสตอรี่นะครับเดี๋ยวจะไปถ่าย ทางด้านหน้าเนาะป้ายทางด้านหน้า
อ๋อเดี๋ยวไอ้ป้าสองปีสามปี
เลิฟสตอรี่
ว่ามันตีมันมัน สวยนั่นแหละเดี๋ยวก็จะเป็นราคา ทีนี้เขาเข้าทองว่าอย่าง
เนี่ยครับเลิฟสตอรี่นะครับ นี่ก็คือด้านหน้านะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวลองจับจะลองอ้อมไป แอวพอทางด้านหลังนะว่าเป็นจะได้นะครับ ขายกิฟต์ช็อปนะครับ ของเล็กๆน้อยๆนะ เอานี่ก็เป็นตีจุดถ่ายรูปนะครับจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ โอ้สตรอเบอรี่กล่องอยู่นี่นะครับ ง้ำเลยครับ ครับทางหลังทางหลังร้านนี่ก็เป็น แปลงสตรอเบอรี่นะครับ นี่ก็เป็นวิวทางด้านหลังนะครับ ครับลุงจ๊าบก็ได้เดินลงมาทางด้านล่างนี่นะครับ ของ Love Story นะครับ Love Story ตัวถีบเก่า คลาสสิก ยางแบนตะหัก ตักเออ ครับนี่ก็เป็นแปลงสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ครับ หน่วยไม่ย่ำออกแต่ กำลังปลูก ครับตอนนี้ลุงจ๊าบก็ได้เข้ามาที่ บ่อน้ำพุร้อนนะครับ บ่อน้ำพุร้อน ท่าปายนะครับ ที่ลุงจ๊าบก็ได้เข้ามา ผ่านตีเปิ้น เก็บบัตรนะครับ ผู้ใหญ่ก็คนละห้าสิบบาทนะครับถ้าเอารถยนต์เข้ามาก็รถยนต์แถมสามบาทครับเจ็ดสิบบาทนะครับ ครับนี่ก็คือทางไป น้ำพุร้อนท่าปายนะครับแถมสี่ร้อยเมตรนะครับ ถ้าสำหรับคนต่างชาติบัตรผ่านประตูคนห้าร้อยบาทนะครับ คนไทยห้าสิบบาทครับ ที่ลุงจ๊าบมานี่ก็เป็นช่วง เปิดเปิดให้แอลนะครับแต่เปิดบ่ฮื้อเล่นน้ำนะครับ ครับตอนนี้ลุงจ๊าบก็ได้เดินเข้ามาทางด้านในนะครับ ทางด้านในของโป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับ ครับเดินไปแถมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เดินไปทางด้านบนนอ ครับเข้ามาทางด้านในนี่ก็จะจะสาบกินนะครับสาบกินกำมะถันนะครับ เหมือนน้ำพุร้อนทั่วๆไปนะครับ ครับมาถึงแล้วครับ นะครับ อันนี้อุณหภูมิ แปดสิบครับ ครับอุณหภูมิ แปดสิบองศาเซลเซียส ห้ามเข้านะครับเปิดมือเข้าเนาะอันตรายนะครับมันร้อนเนาะ นะครับเปิดก็มี มีฮืออ่านนี่ครับ โป่งน้ำร้อนท่าปายครับมันก็จะมีป้ายไม้นะครับคือนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับมาเช็คอินเนาะว่าได้มาละ ครับ นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับจุดไฮไลท์ของโป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับจุดตรงนี้นะครับ จุดสุดยอดละครับจุดตรงนี้นะ ครับจุดนี้ก็ไปทำจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจุดต้มไข่นะครับ ครับห้ามต้มไข่ครับ จุดนี้เป็นจุดจุดห้ามต้มไข่ครับลุงจ๊าบก็อ่านฟังอ่านไว้หน่อยนะครับ กลัวมได้อู้นะครับ เป็นห้ามต้มนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้ามต้มเนาะ ห้ามต้มห้ามลวกครับ ขี่ลงจับก็ได้เดินมาทางนี้ครับเดินอ้อมมานะครับ ลุงจ๊าบเดินเข้ามาทางด้านซ้ายครับอ้อมออกมาทางด้านขวานะครับ แถมสักเมื่อใดหมู่เปิ้นจะเปิดให้อาบน้ำนะครับ ตอนนี้เปิ้นห้ามอยู่โควิดมันระบาดนะครับมันกัน เป็นช่วงที่โควิดระบาดนะครับ กี้ที่เข้ามาที่ด่านนะเปิ้นก็ถามว่า ได้ฉีดยาหรือยังนะครับ ถ้าเขาได้ฉีดครบสองเข็มแล้วเปิ้นก็ให้เข้ามาเนาะ บัตรที่เขาผ่านเข้ามาน่ะถ้าสมมุติเขาจะไปแอลที่ ห้วยน้ำดังนะครับก็ใจบัตรตัวที่เขาจ่ายตะกี้นะผ่านเข้าไปได้นะครับ เมื่อกี้เปิ้นถามว่ามาตั้งไหนนะครับลุงจ๊าบก็บอกว่า มาตั้งเชียงใหม่นะจะอ้อมไปลงขุนย้อมนะครับ ลุงจ๊าบได้ปิกไปละ แต่ถ้าไผ่มาตั้งปลายจะเข้าไปจากเชียงใหม่ครับเฮาแวะมาแอลที่นี่ก่อนแล้วเฮาก็เสียกากาธรรมเนียมนะครับที่นี่แล้วก็เท่าไปห้วยน้ำดังแล้วก็ไปได้เสียแล้วครับ ครับสองข้างทางก็จะเป็นนะครับ เป็นป่าเนาะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลครับจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กครับ ที่ลุงจ๊าบมานี่ก็มีคนมาแอวครับ ที่เดินขึ้นมาตะกี้มีหันรถจอดกันเดียวครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเอามาแอวปลายนะจะปะเกาะนักท่องเที่ยวคนจีนครับ ฝรั่งครับพอม่อมใจเมืองไทยนะครับแล้วตอนนี้มานี่ หายหมดครับ เงียบนะครับ มันใหม่อยู่หเดี๋ยวมันสักว่างก็ถ้าจะดีละ เอ้มาปะใส่สะพานนี่ครับเปิดแปลงสะพานงามนะครับ เฮ้ เอาละครับ ทางด้านบนปุ่นก็เป็นที่ ครับเป็นที่อาบน้ำครับปกติถ้าเปิดเปิดคือ ถ้าเปิดเปิดก็คงคือเปิดอาบน้ำแต่คงด้านด้านบนนู่นครับ เนี่ยครับเนี่ยคือห้องอาบน้ำแร่นะฮะ เปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะ ครับตอนนี้ลุงจ๊าบก็ได้เดินออกมาแล้วครับตอนนี้ลุงจ๊าบก็จะออกไปละ เดี๋ยวก็ลุงจ๊าบก็จะไปแอวตั้งหน้าต่อนะครับ บ่ฮู้ไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปปะกันตั้งหน้านอ ครับบริเวณนี้ก็เป็น Coffee in Love อยู่ข้างต่างเนาะ ถ้าเอาลูกตังเชียงใหม่มาก็จะอยู่ทางซ้ายมือครับ ก็จะเข้าไป ตัวอำเภอปายนะครับ เป็นร้านกาแฟเนาะ ครับนี่ก็เป็นบริเวณด้านหลังของ Coffee in Love นะครับ ทางด้านหลังก็เป็นวิว วิวท้องนานะครับกับภูเขาเนาะ วิวกลางตงครับ กับดอยนะครับ ครับเดี๋ยวลุงจ๊าบไปเข้าไปในตัวเมืองปายแล้วครับ